แป๊บแป๊บแป๊บ
คืนนี้ขอนอนด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะขอนอนกับคนใกล้ตัวหน่อย เพราะว่าหลายคนขอมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เทปหนึ่งที่ฉันไปตะเวนนอนกับคนทั่วโลก ขอร้องแหละ นอนกับคนนี้ได้ไหม พร้อมยังอะ พร้อมยัง
คืนนี้ไม่ให้นอนจ้า
นอนค่ะ ก็คือพี่นัทนะคะ
ฉันต้องดีใจป้าที่ฉันได้เป็นแขกในเทปหลังๆ
ไม่หลังเพราะว่ายังมีอีกต่อไปเรื่อยๆ มีเป็นร้อยเป็นพัน
ฉันควรจะเป็นคนแรกๆป้าที่แกจะอยากมานอนด้วย
เก็บไว้เป็นเทป special
คือถ้าถามว่าในชีวิตนี้ใครที่นอนกับแกบ่อยที่สุดในชีวิต
ก็ต้องเป็นแกอยู่แล้วนอนมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
ต้องเป็นฉันอยู่
ปีเต็ม
จริง
นอนจนถึงจะอยู่ปีสามอะอ่ะอ่ะอ่ะเข้ามาเข้ามารื้อค้นห้องนางก่อนรื้อค้น
มาค่ะอันนี้ก็ห้องนอนนิสาเอาหรือหรอ
ก็ตรวจหน่อยอะไรหน่อย เพราะว่า
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยมีใครมาทัวร์ห้องนอนฉันเลยอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้ดีไม่ปกติแล้วอะเราไปบ้านคนอื่นเขาเราก็จะไปแบบเออสำรวจบ้านนู้นบ้านนี้
เออ
ฉันอยู่บ้านเดียวกับแกฉันจะไปสำรวจอะไรแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องพี่นัทนานแล้วเพราะว่าปกติเข้ามาคือมาขโมยกระเป๋า
เออ
ก็จะรู้อยู่แค่ตรงโซนนี้อ่ะอ่ะอ่ะเข้ามาในห้องนั้นก็จะมีตรงนี้มีโต๊ะเครื่องปองเครื่องแป้งแล้วก็มีกรุแว่น
ฮะ กดแว่นนี่คือเหตุผลที่นายังไม่ทำเลสิกเพราะนาจะชอบบ่นว่าแบบตาแห้งเจ็บตาคือพูดเราก็กลัวคนเกลียดแต่ขอเมานิดนึงอย่างอย่างเอ่อ
เออ แว่นเนี่ยตัดมาอันนึงอ่ะขั้นต่ำอ่ะคือกรอบ
ฉันทำเลสิกได้สองตาอะ
ก็คือหมายว่ากรอบแว่นอ่ะขั้นต่ำอ่ะมันก็จะแบบสามสี่หมื่นเลนอีกเพราะว่านางก็ต้องเลนพิเศษพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างอันนี้เป็นแว่น Dior Limited Edition
เออ
ที่เป็นทอง
เออ
สิบแปด เค
อุ๊ย
ค่าตัวกรอบแว่นอะแสน
ฮะ
ค่าเลนส์อีกสี่หมื่นเพราะเป็นแบบ ยู วี ฉันบอกว่าฉันทำเลสิกได้สองครั้งต่อแว่นหนึ่งอัน
จริงแต่ว่าที่ทุกวันนี้ยังไม่ทำเลสิกก็เพราะว่าเสียดายแว่นเสียดายทุกอย่าง
แล้วคิดดูว่านะมีแว่นทั้งหมดอะสามสิบสี่สิบอันแล้วนะก็คิดดูว่าถ้าทำเลสิกไปอะ
ก็จะไม่ได้ใช้อันนี้
ก็จะไม่ได้ใส่แว่น
แล้วเราไปเอาเลนส์ออกแล้วก็เหลือแค่กรอบแว่นดิไว้ใส่
เหตุผลปัญญาอ่อนวะเอาไว้เดี๋ยวเลิกเสียดายได้ก็
ค่อยเปิดกุ เออ
ก็ค่อยทำเลสิกคือนายก็จะมีอุ๊ยโป๊ะยังไม่ได้เก็บเลยโป๊ะไปปะช่วงนี้ใช้สูตร Extra Bright จาก Nivea กันหน้าใส
ฉันเพิ่งทา Slimming Gel แล้วก็เซรั่มแล้วก็ตัวโฟมของ Nivea จ้าอ่ะแล้วก็มาตรงโซนนี้กระเป๋าแบรนด์เนมตอนนั้นทำเปิดกุไปกี่บาทนะ
<laughs> สี่ล้านกว่าบาทอืมอ่ะ
อ่ะแล้วก็มาโซนนี้เก้าอี้พักจิตของชี
เล่าอีกรอบได้ปะเผื่อคนดูช่องยังไม่รู้
ได้ ทำไม
ให้ได้กี่บาท
ไม่รู้
อันเนี้ยซื้อเพราะว่า
คนขายหล่อ จำได้นางบอกอยู่ว่าคนขายหล่อก็เลยซื้อ มองหน้าเขา
อ้าวเราก็ผมยังไม่ได้ยอดเลยครับเดือนนี้
ก็เลยซื้อ
เลยก็เลยซื้อแล้วถามจะเอามานั่งปุ๊บ
ใจอ่อน จมเหรอ
สบายยัง
มันไง
อีดีเจเนอร์จะเป็นมึงมาเคลียร์กูหน่อย ไม่ละพอยคือนาด้าจะเป็นคนที่ไม่นั่งในห้อง
ต้องบอกก่อนว่าบ้านเราอ่ะมันโดนปลูกฝังมาเป็นแบบนี้ห้องนอนเอาไว้นอน
นอนใช่
เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะตอนอยู่หัวลำโพงอ่ะมันมันอยู่รวมกันเยอะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วนะก็อย่างเช่นต่อให้อ่านการ์ตูนหรือว่าเล่นโทรศัพท์นะก็จะเล่นตรงห้องข้างนอก
ข้างนอก
เข้าห้องนอนมาหมายถึงว่านอน
นอนเลย
ล่าสุดก็คือตัดสินใจเอาทีวีอะ
ออกไปเลย
ออกไปเลยเพราะว่าอะไรปะไม่ได้ใช้อยู่ยังไงก็ไม่ได้ใช้ต่อให้ดูก็คือ
ดูในโทรศัพท์
ดูในโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้จะบอกว่าให้ฝึกเป็นนิสัยนะ ถ้าใครอยากมีสุขภาพการนอนที่ดีอะตัวนั้นนะถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพการนอนดีมาก
ไม่ทั้งแกและฉันเป็นคนหลับเร็วมากหัวถึงหมอนคือหลับเลยวันไหนเหนื่อยไม่เหนื่อยคือหลับเหมือนกัน
ใช่ เขาบอกให้ทำร่างกายให้ชินหมายถึงว่าให้ร่างกายชินว่าห้องนอนเอาไว้นอน คือถ้าเราเข้ามาแล้วยังทำกิจกรรมอย่างอื่นนะร่างกายมันจะจำว่าแบบยังไม่ต้องนอนก็ได้ดังนั้นพอเข้าห้องนอนมาปุ๊บเนี่ยแค่นั้นนั่งเนี่ยก็
อืม ป๊อกเลยป๊อกคิโกะเลยแล้วคือพี่นัทเป็นคนหลับเร็วมากไม่ว่าตรงไหนก็หลับหลับง่ายหลับง่ายเกินอะมาดูโซนตัวนี้ดีกว่าข้ามเลยข้ามเลยให้หนับไปเลยป๊อกกี้ไปเลย
โอ้ยไม่เล่นมุกหน่อยหรอ
อ่ะและนี่ก็คือโซนเครื่องหอมของชีพี่นัทเป็นคนชอบเครื่องหอมมากถ้าเกิดอยากอยากซื้อของเอาใจนางนะแล้วก็แบบว่าของขวัญวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยซื้อเครื่องหอม
<laughs> อ่ะ เออ แล้วพอคนรู้ว่านะชอบเทียนชอบเครื่องหอมใช่ปะวันเกิดปีที่ผ่านมาคือตอนนี้มีเทียนจุดไว้จนตายจนเกิดมาชาติหน้าเทียนยังใช้ไม่หมดแล้วก็อ่ะอันนี้ก็คือพวกเทียนที่แบบกลิ่นที่ใช้ประจำแล้วก็จะมีอันเนี้ยที่มาไม่ยอมใช้
ใช้หรือไง สวยเหรอ
แกเออมันเสียดายอ่ะเดี๋ยวนะมันจะมีอันนึงแป๊บนึงเทียนอันละหมื่นฉันหายไปไหนไม่ใช่อ่ะแป๊บนึงหายจริงนะเนี่ย
อ่ะจบเทียละหมื่นหายแล้วจบจบจบ
อีดอก
จบ
ขอบอกคือซื้อเทียนยี่ห้อหนึ่งมาหมื่นสองเทียนไซส์เนี้ย
หายไปแล้ว
แล้วกะว่าเออไหนๆมาถึงโซนเนี้ยก็เลยแบบนึกออกว่าจะมาโชว์
หาย
แล้วซื้อมาเกินสามเดือนแล้วไม่ยอมจุดเพราะว่าอะไรปะ
แพง
เออเสียดายตังค์ก็คือจะแบบชอบจุดเทียนจุดอะไรถ้าบ้านไฟไหม้ก็
อ่ะอ่ะ ก็รู้อยู่ว่าจากเทียนอ่ะอันนี้ก็เป็นโซนของนางแล้วตรงนี้ก็อ๋อแล้วนางก็อ่านหนังสือพี่นางเป็นคนอ่านหนังสือแล้วก็อ่านการ์ตูนเยอะมาก
นี่ไงก็จะมีมาอยู่ข้างตอน
เป็นหนอนหนังสือ
ตอนนี้อ่านอยู่สองอัน <laughs> อ่านอยู่สองอันการ์ตูนเนี่ยจะอ่านเรื่อยๆแล้วนะอ่านทุกแนวอย่างล่าสุดอ่านเรื่องพลิกกลยุทธ์สุดยอดนายอสังหาบอกกับฉันปะ
คือพี่นัทอะความรู้รอบตัวเยอะมากมาจากการ์ตูนและจริงๆการ์ตูน่อะเขาก็จะอิงมาจากความจริงอะ
ใช ใช่มีมันก็จะมีข้อมูลความจริงอย่างอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สนุกมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์คือถ้าเราอ่านเป็นหนังสืออะไม่อ่านแน่นอนอันเนี้ยก็จะเล่าว่าแบบกลยุทธ์ในการขายที่ดินแต่ความสนุกคืออะไรปะขอเล่านิดนึงพระเอกอะเป็นเซลล์อันดับหนึ่งเพราะตอแหลเก่งมากคือตอแหลคน
ก็ ขี้เกียจอ่าน พูด เออ เราก็เลยจะได้ทริคตอแหลมา
เออจนเกิดเรื่องว่าอะไรปะดันไปเตะโดนศาลเจ้าความจริงพระเจ้าเลยลงโทษให้มันอะ
ต้องพูดความจริง
โกหกไม่ได้
อ๋อ
แล้วการเป็นเซลล์ขายที่ดินอะ
มันต้องตอแหลหน่อย
มันต้องตอแหล แล้วความสนุกก็เลยเกิดขึ้นที่ว่านางอะตอแหลไม่ได้แล้วแล้วนางทำไงให้นางอะ
ขายได้
ยังขายได้อันนี้สนุกต้องไปดูแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่บารักโอบามาแล้วก็อีกหลายๆคนแนะนำว่าให้อ่านก่อนตาย
อ่ะ อ่าน วิขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะตายก่อนอ่านจบนายเป็นคนอ่านหนังสือเก่งมากเลยนะแต่ว่าอันนี้ชื่อเรื่องว่าเซเปียนแกบอกหน่อยว่าฉันอ่านหนังสือเก่งขนาดไหนรู้
อ่านเก่งมากพี่นัทอ่านอย่างเงี้ย
แต่เป็นคนอ่านหนังสือเก่งมากไม่ใช่แค่การ์ตูนนะนิยายเมื่อก่อน
เป็นคนชอบอ่านมาก
ชอบอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์แปดภาคอ่ะฉันอ่าน
อ่านจบ
นิยาย Lord of the Rings ฉันอ่านนิยายคือฉันเป็นคนอ่านนิยายเก่งมากอีเหี้ยเนี่ยผ่านมาปีนึงเพิ่งอ่านเลย <laughs> คือเนื้อเรื่องหนักมากแกอ่านสองหน้าง่วงใครนอนไม่หลับแนะนำให้ซื้อเซเปียนมาอ่าน
มามามาเข้าสู่ช่วงเสือกจ้า
โอ๊ย
อาละจ้ามาช่วงเสือกจ้าเตรียมนอนของจริงเพราะว่าเราจะมีตัวเน่า
ใช่เหมือนกันน้องเน่าแล้วสังเกตดีๆว่าทำไมมันเป็นเซตเดียวกัน
ทำไม จริงๆแล้วอันเนี้ยมาจากของพี่นัท
น้องเน่าเนี้ยอยู่มาสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ใช่สามสิบเอ็ด
อายุเท่านัดเลย
แต่ว่าก็อยู่ในสภาพที่แบบค่อนข้างที่จะเท่าที่ทำได้
อืม อันนี้พยายามทนุถนอมมากแล้วนะขนาดพยายามซักน้อยที่สุดเราก็เลยติดต่อไปทางบริษัทอยากจะซื้อเซตนี้บริษัทบอกว่าไม่ผลิตแล้ว
สักปีละครั้ง ฉันน่ะต้องกลายเป็นว่าไปตามหาผ้านุ่มๆอย่างพี่นัทอ่ะก็คือว่า
นะพกไปนะ
พกไปไหนได้เพราะตัวนี้ไงแค่นี้ไงส่วนของน้องแนนอ่ะเอ้าพกไปไหนอะฉันก็เลยต้องแบบหาตัวตายตัวแทนตัวทดแทนก็คือแบบ
อืม คิดถึงอ่ะ
ผ้านุ่มของนางอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ อุ๊ย แกหน้าใสมากช่วงนี้พวกเราหน้าใสมาก
หน้าสวยหน้าใสเด้งเวอร์เพราะว่าใช้นีเวียจ้า
สุด Extra Bright หรือเปล่า
Extra Bright C and Hya เออคือตอนนี้นีเวียเขามีนวัตกรรมใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลยทำให้ผิวของเรา glow ใสฉ่ำเด้งตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เขามีส่วนผสมของวิตามินซีสกัดเย็นทำให้ยังคงวิตามินซีบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แนนจะใช้ NIVEA Extra Bright C and Hya วิตามิน Wash Foam เขาเป็นโฟมวิตามิน เนื้อวิปทำให้สะอาดล้ำลึกกระจ่างใสผิวนุ่มไม่แห้งตึงหลังล้างหน้าเสร็จ ชอบตรงที่เนื้อโฟมละเอียดไม่ทำร้ายผิว ล้างแล้วผิวไม่เอียดนะจ๊ะ หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็จะใช้ NIVEA Extra Bright C and Hya วิตามินเซรั่ม เซรั่มเนื้อบางเบาสกัดจากวิตามินซีเข้มข้น ห้าร้อย เท่า ด้วยวิธีสกัดเย็นเพราะมีสารไฮยาลูรอน โมเลกุล สาม ขนาดเข้าสู่ชั้นผิว และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการทา Sleeping Mask Gel แนนจะใช้ NIVEA Extra Bright C and Hya วิตามิน Sleeping Gel บำรุงฟื้นฟูผิวตลอดทั้งคืน boost ผิวยามค่ำคืนให้ตื่นมาแล้วผิวเด้ง อิ่มน้ำสุดๆเลยค่ะ
ปังมากนี่ก็ใช้รู
เอ้
หน้าถึงฉ่ำขนาดนี้
อ ฉ่ำแล้วหน้าใสเร็วมากสุดเนี่ย
เอาจริงนอกจากสามตัวเมื่อกี้แล้วอะเขายังมีอีกสามตัวค่ะ
อืม
วิตามินโลชั่นน้ำตบวิตามิน micellar และวิตามิน Day เซรั่มครีมตอนเช้าฉันออกไปข้างนอกฉันก็ทาตัวเนี้ยบำรุงเวอร์เขาเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบาผสานเซรั่มส้มสกัดเย็นให้วิตามินซีเข้มข้นห้าร้อยเท่า
เออ
พร้อมไฮยาลูรอนสามขนาดโมเลกุลทำให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำผิวฟูเด้งอิ่มน้ำทั้งวันต้นให้ดูนะคะ
เออขายเสร็จยังจะนอนละ
อ้าวก็ของเขาดีมันมีหลายสูตรมันมีหลายอย่างหลาย
ขายยาวมาก
item ช่วงนี้นะก็คือรักผิวตัวเองมากเพราะผิวเด้งฉ่ำเงาสุดๆ
ช่องทางการสั่งซื้อที่ Shopee ได้เลยนะคะ แนนแปะลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ รีบไปตามกันนะ
ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องกันสามวันนะจะเห็นได้เลยว่าผิวหน้าของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจ้าตื่นมาก็สามารถเซลฟี่ได้เลยผิวสวยไหมคะ
อืม
โอเคคำถามแรกคือปกติ
เออคืนนี้ขอนอนก่อน
อัปเดตดีกว่าชีวิตเพราะว่าจริงๆเราเชื่อไหมอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันจะเจอกันเฉพาะถ่ายงานแล้วเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยนัดเพื่อมานอนเพื่อมาเจอกันเนี่ย
ใช่ ใช่
ได้หนึ่งวัน
เลิศอะแล้วเหมือนพวกแบบพี่น้องคู่สุดฮอตปาเลทิวตันเขาจะได้เจอพี่น้องแบบนี้ปะเขาเรียกเคนโดอะไรอย่างเงี้ย
จีจีกับ
เบลล่า
อ่ะอัปเดตเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้ได้เลยไหม
ฮะ
คือพอมีคนถามว่าช่วงนี้เป็นไงไม่รู้จะตอบอะไรดี
มันหลาย mood หลาย feel
เออมัน คือต้องบอกว่านะได้เป็นคนที่ใช้ชีวิตวันหนึ่งอ่ะค่อนข้าง
คุ้ม
คุ้มดังนั้นถ้าเวลาคนถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างก็จะถามว่าวันนี้คือของตอนเช้าหรือตอนเย็น
เพราะว่าหนึ่งวันของเราอ่ะมันหลายกิจกรรมเกิน
ใช่แล้วอย่างคนถามยิ่งว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างโอ้
มันกว้างอ่ะ
ตอบไม่ถูกเมื่อวานยังทะเลาะกับผัวแทบเลิกเอาวันนี้ดีกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ทะเลาะผัวใหม่เอ๊ะวันนี้ shot feel ลูกน้องนั่นนู่นนี่ถ้าไม่สนิทกันเนี่ยก็จะตอบแค่ว่า
ดี
ดีจ้าเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเวลาคนที่สนิทถามจะรู้สึกว่า
เออ มันลง detail ได้
เออเราต้องแบบเปิดใจพูดขนาดไหนช่วงนี้ในแง่ของสุขภาพก็แข็งแรง
อ่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วย
หน้าใส ขับถ่ายดี หลับง่าย
ความสุขของนั้นง่ายมากเลยนะเช้าไหนได้ขี้เนี่ยนับว่าเป็นวันดีเช้ามานะถ้ากินน้ำหนึ่งแก้วเราได้ขี้วันนั้นเป็นวันที่ดีช่วงนี้เครียดเรื่องอ้วนเอาแกว่าฉันอ้วนขึ้นปะ
ไปกิน ก็อ้วนยอมรับ เดี๋ยวไม่แตกก็จริงก็ต้องยอมรับ
ช่วงนี้เครียดเรื่องเดียวคือเรื่องอ้วน
ไม่แบบว่า เคยผอมได้มากกว่านี้
เดี๋ยวจะกลับมาผอมแล้วเครียดเรื่องนี้เพราะเรื่องอื่นคือหน้าตาดีเป็นคนส่องกระจกแล้วสวยก็ไม่เครียดแล้วก็มีงานสุจริตทำไม่เดือดร้อนใครเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ก็เลยไม่ได้เครียดเรื่องการเงินส่วนเรื่องผัวเนี่ยนับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรวันนี้ดีพรุ่งนี้เหี้ยเป็นเรื่องปกติอืม
ฮะ ปกติ เป็นกันทุกคู่
กรวดน้ำอยู่บ่อยๆเพื่ออย่างน้อยไม่ดีกันก็ให้หลุดพ้นกันไปให้มันดีๆ
อ่ะคำถามที่สองมันมากว่าสวยเคยมีความเจ็บช้ำเจ็บกระดองใจเรื่องความรักไหม อะไร
มี
เอ้า
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ชีวิตนี้จะโดนทิ้งตลอด
ฮะ
ใช่ไม่เคยทิ้งผู้ชายก่อนเลย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เออต่อให้เป็น moment แบบรักครั้งนี้มันแย่ขนาดไหนเราก็ตามอ่ะก็จะรู้สึกว่าเออลองทำดีอีกสักครั้งเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
เราก็จะ อ่า
แต่ผู้ชายไม่ได้คิดเหมือนเราไงอ๋อที่เราทิ้งเลย <laughs> นึกออกปะ
ไปเลย
ครั้งที่แบบเศร้าสุดน่าจะเป็นผู้ชายคนแรกที่เปิดซิงมากกว่า คือเด็กอะเนาะตอนนั้นเป็นแฟนแบบจริงจังคนแรก
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่มีเซ็กส์ครั้งแรกในชีวิต
เออ
แล้วตอนเด็กอะเราแยกไม่ออกระหว่างเซ็กส์กับความรัก
อ่ะเราผูกเลย
เราเข้าใจว่ามัน
มันคืออันเดียวกันอ่ะ
มันอยู่ด้วยกันเออ แล้วตอนที่ฉันมีเซ็กส์ครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดจากการที่อีแฟนคนเนี้ยก็บอกว่ารักเราไหม
อุ๊ยประโยคเด็ด
เออ ถ้ารักเราเนี่ย ให้เราเอาดิ
เฮ้ย
ฉันไม่ได้กลัวอะไรหรอกฉันเป็นคนชอบเรื่องเพศสัมพันธ์
ไม่ถ้าเป็นชะนีอะรักเราไหมถ้าไม่รักอะก็ไม่ต้องชะนีก็จะเครียดเลยเฮ้ยทำยังไงดี
ไม่เครียดไม่เครียดพร้อมเวอร์อ้าเลยเวอร์ตอนนั้นนะประมาณม สี่แล้วก็ผู้ชายคนนี้เป็นกัปตันบาสในโรงเรียน
เออ
นักเรียนชายล้วนก็ในโรงเรียนอยากได้หมดเลยฉันต้องได้เพราะฉันเป็นดาวโรงเรียนแล้วพอเราได้มาผู้ชายบอกว่าอยากเอาเราก็รู้สึกว่าเราต้องให้เอา
ครับผม เออ
ยังจำ moment ได้เลยนะว่าตอนมีเซ็กส์ครั้งแรกเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบจากที่เราเคยชอบเขาระดับหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเราผูกพันเรารักเขามากตอนนั้นรักถึงขั้นแบบจำได้ว่าตั้ง เอ็ม เอส เอ็น
เออ
status ฉันเป็นของเธอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่เรียนห้องเดียวกันพอทักก็ ทำเป็นเมินไม่ตอบแต่ไม่บอกเลิกก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจถ้าเจอก็จะถามว่าทำไมมึงไม่บอกเลิกกูนะ
ทำทำแบบนั้นทำไมนะ
เออแบบทำไมถึงยังแบบเออทำอย่างนี้เนาะบ้าคนที่ถ้าถามว่าเออเป็นความรักครั้งไหนเจ็บที่สุดก็ต้องต้องนึกถึงนาง สิ่งที่เฉียดตายมีมีอยู่มีอยู่ครั้งหนึ่งคือตอนที่นัทอะไปรายการเที่ยวคนเดียวที่เชียงใหม่ที่โดนพระฟ้องแล้วไปโดดน้ำที่แกรนด์แคนยอนโดดน้ำสิบหกเมตรไปด้วยความตื่นเต้นแล้ววันนั้นเครียดเพราะโดนพระฟ้องอีดอกนึกออกไปแล้วพระก็เป็นกระเทยฟ้องกูที่เป็นกระเทยที่แต่งเป็นพระอีกทีแล้วก็เครียดเครียดก็เลยแบบอาหากิจกรรม
อืม
adventure ทำ ไปแกรนด์แคนยอนมีหน้าผาหกเมตรกับสิบหกเมตร
อืม
ที่เจ้าหน้าที่ไม่บอกกูสักคำมีคนตายเยอะมากมันไม่มี safety ไม่มีอะไรเลยเราฉันไปด้วยจิตที่แบบตื่นเต้น
ลอง
adventure เป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนึกออกปะไปถึงจะโดดหกเมตรก็แบบ
เออ
เดี๋ยวคนดูไม่ว้าวโดดสิบหกเมตรดีกว่าแล้วถามว่าเป็นคนว่ายน้ำเป็นไหมไม่เป็น
เออ
ก็เตรียมตัวกระโดดสิบหกเมตรตอนที่โดดเนี่ย คิดแค่ว่าตื่นเต้นสนุก กระโดดมาปุ้งช้ำนะเข่าอะแล้ววินาทีที่กำลังกระโดดอะมันวูบกำลังลงมาฟุตจริงอ่ะสองวิเท้าเขาให้ลงท่านี้ใช่ปะถึงเวลาจริงลงผิดเผลองอตัวเข่ากระแทกกับอันนี้แล้วส่วนใหญ่ที่ตายอ่ะมันจะมีสองเวคือเข่ากระแทกตรงเนี้ยสมองกระเทือนก็เลยสลบ
เขาเรียกอะไรนะแรงกด อ๋อ
แล้วก็ไปเลยกับอีกแบบหนึ่งที่ตายเวลาโดดน้ำคือมันมีหินอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
แล้วพอเราโดดลงไปอ่ะก็แอะหินไงซึ่งอีใต้แคนยอนนั้นน่ะมีทั้งหินแล้วเข่าก็กระแทกค้างแต่นรกยังไม่เอาบอกว่าให้มึงอยู่สร้างสีสันบนโลกนี้ให้สวยงามก่อนบนผืนแผ่นดินแม่เขาก็กระแทกอันนี้แต่ดีไม่น็อกแล้วก็ตัวก็กระแทกกับหินข้างล่างคลิปออนไปใช่ปะ
เออ
มีแต่คนเมนว่าพี่นัทคะมีคนตายเยอะมากพี่นัทคะอันตรายมากดีนะคะที่ไม่ตาย
และคำถามต่อไปเราเออจะถามว่าในเรื่องของสเปค
เออ
แต่เราโชคดีนะ เราชอบคนละแบบ
สเปคไม่ตรงกันใช
อืม
่
คนละแบบคนละขั้วไปเลย
ฉันไม่เคยรู้สเปคกันเลย
ฉันเหรอ ถ้าในฝันเลยนะ เอาผู้ชายในฝันเลยอ่ะ ชอบแบบ คนแบบคิ้วเข้มๆ ตาโตๆ ตัวสูงๆ ขาวๆ
อินเดียเหนือ
ฮะ
ผิวเข้มตาโตๆผู้ชายอินเดียตาโตทุกคน
อ่ะแล้วแล้วของแกไงนะ
ไม่ไม่ตรงกับที่ได้มาในชีวิต
อืม
ก็คือเป็นคนชอบดำแดงไทยบ้านกำมากากี้เราเป็นกระเทยเราเราอยากให้ตัวเราดู
อืม
soft ละมุนที่สุดเราก็เลยอยากได้ผู้ชายที่มีข้างเราต้องมีความแบบสมชายชาตรีนึกออกว่ามันต้องดูแบบ
บัวขาว
อะไรก็ได้ให้มัน <gasps> ที่สุด
เป๊กเลย
คือต้องมีความเป็นแบบ
จบ ต่อยน็อกทีเดียว
ผู้ชายคืออะไรที่มาแบบสำอางอะไรที่มาแบบว่าลูกคุณหนูเงี้ยไม่ได้ฉันต้องการคนที่แบบบึกบึนกำยำลุยแบบแบกอิฐแบกปูน
เออ เออ
มือเท้าด้านเนี่ยชอบมากจริงๆ
เห็นภาพ ของฉันก็เห็นภาพ เห็นว่ามันต่างกันสุดขั้วก็เลยไม่มีปัญหาว่า ชอบคนเดียวกันไหม เคยแบบ
เออ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอะไรไม่มีจ้ะ
ไม่มี
คนละคู่อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมันเป็นคำถามที่ต้องถามเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของเซ็กเอาแบบว่าแบบจำไม่รู้ลืมเป็นที่ที่แบบ
โห
แปลกหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรยังไงดี แบบท่ากายกรรมกวางเจาขึ้นไปเกาะอยู่บนฟ้านี้มีไหม เอายังไงไล่ฟังหน่อยซิ
คือต้องบอกว่าหลังจากผ่านกัปตันบาสไป
อืม
อีกหนึ่งอันที่ต้องขอบคุณในชีวิตคือพี่สิบเป็นคนที่อร่อย
อ่ะ เออ
คือได้ยีกัปตันบาสสิบพี่สิบเก้าจุดแปดจุดเก้า
โอ้โห
อืม คือสู้กันเลยเนาะว่าฉันโชคดีมากที่แบบว่าได้ผัวอร่อยถึงหน้าตามันจะแปะยิ้มก็ตามนะ
เออเออ อ่ะอ่ะวันนี้ก็ครบรสชาติหลากหลายหลายแบบเวอร์อะไรแว่ใครอยากหน้าใสนะคะ ก็ใช้นีเวียนะจ๊ะ สูตร
Extra bright
ซี แอน ไฮยาเออเห็นไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนายขอไปนอนเมา
แค่ขี้มูกได้ป่ะรายการนี้
แค่ได้ทำอะไรได้หมด
เออคัน
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยขอไปเล่าเมาโมยพี่นัทต่อเนื่องอัปเดตชีวิตทั้งคู่กันต่อนะคะ ไงใครอยากให้แนนไปนอนกับใครอีกก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะ แล้วก็มานอนตามสัญญาแล้วมานอนพี่นัทแล้วนะคะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบา
ดมได้กลิ่นเดียวกันปะ
ย สวัสดีค่ะ
อุ้ยคนละกลิ่น
กินอะไรอ่ะ อืมอะไรอ่ะทุเรศ
อันนี้ก็ทุเรศค่ะ
ได้นะ